ความเดิมจากตอนที่แล้ว เราไม่สามารถใช้ Randy Orton เอาชนะคู่ต่อสู้ในโหมด Faction Battle ได้ มีทั้งความประมาทของตัวเอง และความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ไม่สามารถเอาชนะได้ วันนี้ผมจะใช้ Randy Orton มาแก้แค้นคนในฟังก์ชัน มาดูกันซิว่าผมจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้และใช้ Randy Orton เอาชนะได้หรือไม่ อย่าลืมติดตามกันได้ในคลิปนี้เลย สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE Undefeated ฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ นะ ก็คลิปที่แล้วฮะ ผมใช้ Randy Orton ฮะ แพ้ทางด้านของเนี่ยฮะครับผม แพ้ทางด้านของ Predator ไปนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมเนี่ยจะสามารถใช้ Randy Orton เอาชนะคู่ต่อสู้ได้บ้างหรือเปล่านะครับผม นะ ก็ ตอนนี้ก็มีน้องนะ ต้องการที่จะสู้กับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่า Randy Orton ของผมเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้ไหมนะครับปะไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะใช้ Randy Orton เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ไหมนะครับปะไปดูกันฮะ Let's go ครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ มาฮะออกมาก่อนเลยครับสำหรับ The Almighty นะครับผม Bobby Lashley ครับนะ น้อง Eddie Guerrero ฮะแม่ ตั้งตาม The Legend เลยนะฮะสำหรับเราครับ Randy Orton ครับ The Viper RKO นั่นเอง นะครับผม มาถึงต่อยครับ Spinning Whip ฮะ เจ้าอัดกำแพง War Face ครับ หน้าถลายพื้น มา บ๊อบบี้จะเคาน์เตอร์ฮะ มาแล้ว Ground Smash ฮะ แม่ เติบเติบเติบฮะ บ๊อบบี้แลชลี่ มาจับเวียงครับ
Taking off, what's coming up?
แล้วยังไงต่อมานี่ โอ้โห น่าจะ stamina ไม่ถึงฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะใช้อะไร ต่อยครับ มาจับใส่โยโกซุกะคัตเตอร์
The Yokosuka cutter.
เติบเติบเติบฮะ แม่ มาถึงแรนดี้ผมก็จะจงซะแล้วมา
Control.
บ๊อบบี้แลชลี่ ไม่มี
No joy.
ไม่มี finisher ฮะ ทำให้การจับนี้เสมอกันอยู่ มา จับเหวียงบ้างครับ มา
Taking off, what's coming up?
เหวียงมาแล้วใส่เป็น War Face ฮะ โจะ โจะโจะเขาให้ฮะ ทำไร จับลุกขึ้นมา ใส่ Exploder Suplex ฮะ ป้าบเขาให้ มา Almighty เหรอ ตืบตืบตืบฮะ มาต่อยต่อยต่อยฮะ แล้วทำไรบ๊อบบี้แลชลีย์ใส่นี่จะใส่ Hurt Lock ฮะ มา <laughs> ต่างคนต่างวืดฮะ มาเคาน์เตอร์สวนครับ แม่ Ground Smash เมื่อกี้ จับกดก่อนครับแรนดี้ได้แค่สอง มาต่อยศอกฮะ จับเวียง มี stamina อะไรไหมมาใส่เป็นโยโกซุกะคัตเตอร์ มา มีอะไรอีกไหมอ้าวไม่มีเหรอ ตืบโอ้โห โดนต่อยฮะ ต่อยกลับ มาบ๊อบบี้ได้1-1แล้วฮะ pin สมันเกินเสมอการมาจับเวียงฮะบ๊อบบี้ บ๊อบบี้จะทำอะไรต่อย แล้วจับอีกแล้ววืด น่าจะใส่ Dominator ฮะเมื่อกี้แต่โดน Exploder Suplex ฮะ โอ้โห มาเติบเติบเติบ ลุกขึ้นมา ต่อยต่อยต่อยฮะ Spinning Whip โจะเข้าให้ มาใส่เลย The Legend Killer of RKO ป้าบเขาให้แม่ กระทืบซ้ำโจะโจะโจะแม่เรียบร้อยฮะ โอเค แมตช์แรกครับเป็นแรนดี้ออตันเอาชนะ Almighty Bobby Lashley ไปได้นะครับ เดี๋ยวไปดูแมตช์ที่ 2 กันดีกว่าว่าผมจะเจอกับใครนะครับไปดูกันฮะ Let's go ครับ มาฮะ แมตช์ที่ 2 โอ้โห เล่นของใหญ่เลยครับ ใช้ The Hulkamania ฮัลค์โฮแกนนั่นเอง โอ้โหโห เจอกับแรนดี้ออตันครับ RKO เมื่อกี้ต้อง skip นะ <laughs> น่าจะมือลั่นนะฮะเมื่อกี้มาจับใส่ Brainbuster Suplex ฮะป้าพอให้ เหยียบสักหนึ่งทีฮะฮอฮอแกน คือทำไมผมถึงต้องใช้แรนดี้ออตันนะ เพราะว่าคือเวลาลง rank ส่วนใหญ่อะพอเจอกับแรนดี้ออตันบางทีผมไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะ แต่แบบว่าพอเรามาเล่นเองทำไมมันดูอ่อนๆก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน มาเคาน์เตอร์สวนได้ครับ Spinning Whip โจะให้จับเวียงมาก่อน มาใส่ Exploder ครับ มา Exploder Suplex ฮะแม่ ของฮอแกนเหรอ ปู่ฮ้องกูไม่กลัวหรอกนะ บอกเลย มา Spinning Whip โดนเคาน์เตอร์สวน ตืบสักหนึ่งที ใส่เป็น leg drop ฮะเอ้ย leg drop นะ leg drop มา back body drop to elbow drop ต่อฮะ โจะเขาให้หนึ่งที ต่อยต่อยเตะฮะ มา stamina หมดแล้ว มา เคาน์เตอร์สวนได้ครับ มาต่อยต่อยต่อยเรียบร้อย เอา โอ้โห มือน่าจะลั่นนะฮะเมื่อกี้ มา ปู่ของฮอกอัพอัพ เฮ้ย what's gonna do brother โอ้โหโหไปได้แดกลุงหลอกบอกเลยเฮ้อ มาจะจับฮะ น่าจะ Atomic Drop นะฮะเมื่อกี้มาเคาน์เตอร์ได้มาจับเวียงครับ
Hello.
ใส่เลยแล้วกัน The Viper RKO Out of Nowhere
Apex Predator.
โยบป้าบเขาให้ฮะและกระทืบซ้ำตามสูตรฮะ จับกดครับ แรนดี้ได้แค่สอง
Not yet.
โอ้ยโดน Pulverizer ฮะต่อยต่อย
Display of
ต่อยให้ แรนดี้โดนจับกดบ้างครับได้แค่สอง
That's not three.
ปู่ของมีในเรื่องของ leg drop อยู่นะฮะ leg drop มาจับครับ
Stronger.
สมันเกอร์เสมอกันฮะ
Nothing happening here.
แล้วจะจับอีกที Atomic Drop ฮะแม่ จุงไข่แล้วใส่ leg drop ต่อเลย
Undeniably dominated.
leg drop ป้าบป้าบป้าบเขาให้โอ้โห โอ้ คือถ้าแพ้นี่ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะเพราะว่า
I felt that one from here.
ปู่ฮ้องนี่ถือว่าเป็น OP ใน OP อยู่แล้วนะแต่ถ้าชนะก็อีกเรื่องหนึ่งครับมา
What's
Spinning Whip ครับ ป้าบ มาจับลุกขึ้นมาก่อน
Not getting out of this.
มีเวลาอีกนิดหน่อยใส่ Exploder Suplex อีกแล้วโอ้โห จะสังเกตว่ามันนอนนานจริงๆนะ คือ
Goodbye.
ผมพยายามหาคอนเทนต์ที่แบบว่าท่าไหนที่มันทำให้คู่ต่อสู้นี่นอนนานๆได้มั่งนะ คือนึกได้อยู่แค่ของแรนดี้กับของเอ็ดดี้อ่ะ Three Amigos อ่ะ แค่นั้นนะ แล้วก็จะมีท่าของอะไรนะ ท่าของทางด้าน อุ๊ย โดน Pulverizer อีกแล้ว ต่อยต่อย
Reason he's called the
ต่อยฮะแม่ โอ้ยข้างบ้านมามีงานอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ มา leg drop ฮะ
It's
leg drop โจโจโจให้ฮะ ถ้ามีเหยียบย่ำซ้ำเติมหรือกระเทิบก็เรียบร้อยนะฮะ มาได้ใส่ Exploder Suplex เลยแม่
Is this the end?
โอ้โห ดันปล่อยให้เราลุกขึ้นมาครับ โอเค แมตช์นี้เราก็ชนะไปอีกรอบหนึ่งด้วย Randy Orton นั่นเอง เดี๋ยวไปดูแมตช์สุดท้ายครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขาจะเล่นอีกแมตช์หนึ่งไหมนะไปดูกันครับ Let's go ฮะ มาแมตช์สุดท้ายครับ ออกมาก่อนเลย Seth freaking Rollins นั่นเอง โอ้โห
St. Louis, Missouri.
มาเจอกับ Randy Orton ครับ The Viper RKO มา เทคนิคขึ้นทั้งคู่ฮะ มาโดนเคาน์เตอร์ก่อนเลยแม่
Ouch, a low blow.
จับ War Face ฮะแม่เติบเติบเติบฮะ จับลุกขึ้นมา
Him up for more.
ทำไงต่อฮะ เซต เฮ้ยเคาน์เตอร์ฮะ มาเซต นี่แน่จับ headlock backbreaker ฮะแม่ โอ้ย ปวดที ปวดหลัง <laughs> เซตฮะ มา จะจับวืด แล้วอ้าวเคาน์เตอร์ฮะ มา หลบมาก่อนครับ ต่อยต่อยต่อย spinning whip คือเราก็รอลุ้นกันนะฮะว่า แรนดี้เองเนี่ยคือน่าจะมีคิวต้องป้องกันเรียกว่ายังไงนะ คือแมตช์ชิงแชมป์ tag team นะฮะกับ Riddle นะฮะน่าจะใน Royal Rumble นี่แหละรอประกาศนะครับผม Royal Rumble นี้ชิงแชมป์ tag team รอส่วนเซตนี่คือชิงแชมป์ Universal กับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนนะฮะ ใน Royal Rumble เช่นกันนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะรอดูกันนะครับผมมาจังหวะนี้เซตครับจับใส่ superplex to Falcon Arrow นี่แน่ มา นอนนานเหลือเกินเซต มา Fireman's Carry ฮะโจ๊ะหนึ่งที เติบลุกมาไวเหลือเกินนะ แรนดี้เอา คือเกมนี้ปัญหาอย่างหนึ่งคือช่วงเวลาสำคัญนี้คือแบบ ใครเป็นบ่อยมากช่วงเวลาสำคัญสำคัญนี่คือแบบผมนี่จะเล่นนะ คือแบบว่าจะกดใส่ skill นี่คือแบบกดไม่ติดนะฮะปะโทนะ มาจับใส่ Exploder Suplex ฮะแม่ มาลุกขึ้นมา จับลุกขึ้นมาฮะ เวียงก่อน
Taking off.
มาอยู่ใกล้ๆฮะอ้าวมี War Face พอดีจับอ้าววืด <laughs> มา knee landing ฮะ landing knee โอ้โห โอ้โหจับกดเลยได้แค่2ฮะมา spinning whip ฮะแม่ เวียงเอา มาโดน spinning whip เหมือนกันฮะ โอ้โห ตัวนี้คือ คนก่อนหน้าฮะใช้ spinning whip นี่คือชนะเราในช่วงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับผม War Face นี่เราต้องยืนประมาณนี้นะมันถึงจะใช้ได้นะฮะเมื่อกี้ไปยืนชิดมุมนะ ทำให้ไม่สามารถที่จะ ใส่ combo ต่อได้แล้ว RKO โอ้โหยังเหลืออีกหน่อยนึงกระทืบโจเอ้าไม่ได้โดน stomp
By Rollins.
เติบเติบเติบ จับลุกขึ้นมายังไงต่อ Fireman's Carry โจหนึ่งที เติบลุกขึ้นมาไวฮะเอาแล้ว ช่วงเวลาสำคัญมาถึงฮะโดน Fireman's Carry อีกแล้วโอ้โห อย่าบอกว่าจะแพ้เซตอีกแล้วนะ มา War Face ฮะแม่เอาแล้ว เหลือเลือดหน่อยกับหน่อยฮะมาแล้ว War Face เรียบร้อยโอ้โห เกือบตายฮะโอ้โหแรนดี้สุดท้ายฮะล้างแค้นเซต freaking โรลลินส์ไปได้ในแมตช์นี้นะครับผม โอเคนะครับขอขอบคุณน้องเอ็ดเดกาเรโรนะฮะซึ่งก็คือน้องแฟนคลับของเราเนี่ยแหละที่อยู่ใน เพจของเรานะครับผมก็ว่างๆนะผมก็ชวนน้องมาทำคอนเทนต์อยู่บ่อยๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะคือเดี๋ยวผมจะล้างกิลแล้วเดี๋ยวนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะใครที่อยากที่จะเข้ามาเล่นกับเรานี่ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเอาตัวอะไรมาเล่นนั้นต้องรอติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายจ้า